ก็
แล้วก็ยอดเงินที่
เดินทางมาก่อนคุณลุงนะคะ เพราะว่า
ทำบุญถวายองค์พระธาตุ
เดินนำ แล้วตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ยายสมรมาถึงพระธาตุพนมแล้วนะคะ
เป็นการทำบุญ บุญเดือนสามนี่แหละเขาเรียกว่าบุญเดือนสามพี่น้องที่เคารพ
สมรชาแนลสมรชาแนลนะคะ
ที่รอบองค์พระธาตุพนมนั้น
อยู่ธาตุพนมค่ะ
เป็นขบวนแห่ ขบวนแห่กองบุญรอบองค์พระธาตุพนมตามประเพณีอีสานเรา ก็เป็นอย่างนี้นะพี่น้องประชาชนที่มาร่วม ถ้ามาแห่รอบองค์พระธาตุพนมและสุขใจ
มาถึงแล้วจ้า FC มาอยู่ธาตุพนมแล้วนะคะ
มีความภาคภูมิใจ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับไปแล้วผู้เป็นบิดามารดา
มากับแม่นกก่อน ลุงแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อวานบอกคุณลุงแล้วเดินทางมาก่อนเนาะ
พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วลูกหลานเหลนลือ
คุณลุง
ก็จะได้รับทราบ
ก็ให้มาก่อนนะ
นายธ
ก็มาถึงแต่เมื่อวานนะคะ
นันใจ คำคเนศพร้อมครอบครัว
มาถึงแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
133ตำบลพอกน้อย อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนครร่วมทำบุญ100 บาท
อันนี้รอแม่อยู่นะคะ รอแม่นกอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่พระธาตุพนมแล้วนะคะ
ขออ้างเอาเดชอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงบันดลบันดาลประทานพรให้ผู้ที่ได้ร่วมทำบุญและกล่าวนามมาแล้ว
ไม่ได้เอาขากล้องมานะ FC ยายก็เลยไม่มีมือถือ
ทั้งรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่มา
มือหนึ่งถือร่มมือหนึ่งไม่ได้รูด FC ดูนะคะ
นะครับ
ไม่มีมือดูคอมเมนต์นะคะ
ได้เลย
มากับแม่นกค่ะ แม่นกรับมาจาก
ไปทำบุญนะมา
ทุ่งนาลุงพลตั้งแต่เมื่อวานนี้แม่นกไปทุ่งนาลุงพลแล้วก็รับมาเลยนะคะ
100 บาทชื่อหยัง นะ
ก็มารอลุงอยู่ที่นี่
พนม อุบล
แม่นกรับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
อุดม มาจากอำเภอหยัง จากอำเภออะไร
ตอนนี้แม่นกกำลังเสี่ยงโชคอยู่นะคะ
ลพบุรี ร่วมทำบุญเป็นเงิน 100 บาท
นี่ก็คือพระธาตุพนมนะคะ เข้าไปข้างใน
ช่วย ช่วยแจก
ตอนนี้กำลังอัพคลิปอยู่ก็เดี๋ยวจะปล่อยคลิปให้ดูนะคะ
ลงตู้
FC นะคะ
เงินลงตู้นะครับ นางสาวพุทธภาศรีสุขพร้อมครอบครัว จากจังหวัดมุกดาหารทำบุญ100 บาท
สวัสดี FC ทุกคนค่ะ
ต่อเลย
ยายอยู่พระธาตุพนมแล้วค่ะ
คุณยายชื่นเหมะคุรินพร้อมครอบครัว100 บาท
มากับคุณแม่นกค่ะ คุณแม่นกรับมา
จากมุกดาหาร
ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
ในรถตู้ มาจากจังหวัดสระบุรี ลพบุรีดินแดนที่อุดมสมบูรณ์
ยายไม่มีดูมือรูดคอมเมนเดอร์ยายถือร่มมาหนึ่งนี่
เด็กหญิงนิสราธร
ร่มมันแดดร้อนมาก
นะ
แม่กำลังเสี่ยงโชคอยู่
สาวพัฒน์ นามสกุลอะไร สมนึก
มาด้วยกันทั้งหมด4 คนนะคะ
ไปถามเขาผู้เขาจะเอาผ่า
มากับหลานแม่นกด้วยนะคะ
สอนสมนึก
ถามว่าเขาบ่หูจักว่าเขาบ่
บ้านเลขที่33 หมู่ 7 ตำบ
ถ้าต้องมาสอบ เรื่องวัดธาตุ
น้อย
อันนี้คือดอกไม้
สกลนคร พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ
พระเอก
100
แม่กำลังหารางวัลเสี่ยงโชค
มทบ 24
เหมสุรินทร์พร้อมลูกหลานครอบครัว